เครื่องเหี้ยอะไร
เขาเริ่มอัดคลิปแล้ว
ย่า
เครื่องบลัก
เออไม่ใช่คนละตัว
ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็เครื่องบักไปก่อน
ดูได้ดิ
โอเคมาละ
เครื่องเด้งแล้วไอ้สัตว์
เดี๋ยว ขอโทษเลยครับ คนเดิมมาอัด
โจมตีไม่ได้พี่อัญเชิญนะ
เจอกูเอ้ย เจอผมเหมือนเดิมดิว Channel กูพูดอย่างนี้ก็ได้เอ้ย
คุณดิวยังไม่ทำ channel
แต่กูอยากเอ้ย
คุณดิวครับ อัดคลิปนะครับ อัดด้วยครับ
เออ
เชิญครับ จะได้สร้าง channel ด้วยกัน
เอาดิวก็อยู่
เข้าใจนะ
channel เดียวกันกับพี่ก็ได้อะ
โอเคครับ
เออเอาอยู่ channel
ผมคุณดิวก็อยู่ channel กับผมแล้วกันนะครับ
เอ๊ะคุณ
เหมือนคุณเป้กับคุณ โบ๊ทครับ อยู่ channel เดียวกัน
แล้วก็ เค เล่นด้วยกันแต่คนละ channel
ครับ อันนี้เล่นด้วยกัน channel เดียวกันครับ เหมือนคุณเป้ กับคุณโบ๊ท
พี่โบ๊ทเหรอ เคยเล่น Ark Survival ไหม
ครับ คนนั้นละ
โอ้โห ชอบมากเลยเขามีไดโนเสาร์แล้วก็มีเรืออันใหญ่ๆใช่ไหม โอ้โห เดี๋ยวนี้เขาพัฒนา
ผมไม่ได้ดูครับ ผมดูแต่พิกเซลมอนของเขา
คุณครับคือว่าตอนนี้คุณรีบเปิดพาสปอร์ตกันได้ไหม
โอ้ขอโทษทีครับ <laughs>
ผมว่าผมรอมาตั้งนานแล้ว คุณครับช่วงนี้ก็คริสต์มาสนะ
ตอนนี้เกินคริสต์มาสแล้วครับ นี่วันที่1 มกราคม
ถึงจะไม่มีวันคริสต์มาสก็สวัสดีปีใหม่นะครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ ขอให้มีความสุขด้วยครับ
เอ้ยเราน่าจะสวัสดีตั้งแต่นานแล้วนะ
ครับ คลิปแรกคลิปนั้นผมยังไม่ได้สวัสดีเลย แล้วผมยังไม่ลงยูทูบด้วยครับ
ไม่หลวมเลยใส่ได้พอดี
คุณดิวครับ ผมเข้าเซิร์ฟแล้วครับ
เอาเหรอครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงซอมบี้ด้วยครับ
จะเอาไหมล่ะ แต่ว่าพี่เคยเล่นเนาะ ให้พี่ดน ไอ้น้องเนาะคงไม่ค่อยได้เล่นหรอก ใช่ไหม
แล้วแต่เจ้า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะครับ
ไอ้เดี๋ยวมันซื้อมาตั้ง200หนู
200ได้ พี่
พูดแพง
ให้เหมยเล่น
แพงกว่าที่ซอยอีก
พี่จะให้เหมยแต่ว่าเหมยต้องเอาไว้บ้านพี่พอเหมยมาบ้านพี่พี่ก็ให้เล่นเลย
ขอโทษนะครับเมื่อกี้ พอดีมีเรื่องส่วนตัวคุย ขอโทษเลยครับ
ไอ้จึงเหมยมันอันตรงมันเลย
โอ้ เดี๋ย
ใช่ เหมยสิกรรมมากล่าวว่าใหม่มันเดี๋ยวมันเครียดเหมยเอาไปเล่นมีอะไรเล่นมันก็เอาไปเล่นนั่นแหละไอ้ดิ
วใส่เล่น
มันเครียด เล่นกลับมาข้างนอกเลย ไปนอนเหรอ
อันนั้นคือพี่ผมนะครับ อย่าไปยุ่งเกี่ยว
เมื่อกี้ขออภัยด้วยครับ พูดเรื่องส่วนตัวกัน
อ้าวให้เรามาใส่เล่นกันนะ เราเคยตัดคลิปสักครั้งเลยไหมเนี่ย เหมือนกับพี่ถ่ายตัดคลิปตลอด
เออ
คือว่าเหมือนเดิมนะครับ
เหม ย
ที่ผมพูดไปนะครับ อยู่ที่บ้านผม อันนี้บ้านผมนะครับ
สตีฟจอห์นเกม
ใครวะ
คุณแฟต
ใครคุณแฟด ขอประทานโทษด้วยครับฝนตกครับ ฝนตกในเกมไม่ใช่ในบ้านครับ
ฝนตกในเกม ผมเปลี่ยนเป็นโหมดเกียร์ทีแป๊บหนึ่ง ผมจะเอา name tag มา
คุณครับในที่โกงก็มีไม่ใช่เหรอครับ
ไม่มีครับ ผมหาไม่เจอ
ทำไมผมหาเจอ
เขียนชื่อลุงหน่อยครับ ลุงผัก
ลุงหัก
<laughs> ลุง
แซน ดีด ทำดู
ขอโทษเลยนะครับ ลุงแซนดีส ตามคุณแชมป์ครับ
เขียนว่าอะไร
ลุงแซนดิส
ตามคุณแชมป์ครับ
ครับคุณแชมป์เขียนว่าลุงแซนดิส เดี๋ยวเข้าเซิร์ฟยังครับคุณดิว
จะได้แล้วครับ แต่ว่าเครื่องผมมันนานหน่อยครับได้แล้วครับ ตอนนี้ผมเป็นเดอะแฟตนะครับ
ลุงแซนดิส
วิ่งเร็ว
ไม่เร็วครับ คุณช้าเหมือนเดิม ช้าอย่างกระเตา ก็จะเริ่มนี่เลยนะครับ
ลุงแดกข้าวไหมวะ
เดี๋ยวมาอยู่ที่นอน
ลุง สวัสดีครับมาเล่นการพนันกันไหมครับลุง
เดี๋ยวมาอยู่ที่นอน
บ้าบ้าบอกเฮ้ย
โอเคเฮ้ย
หลาน
เฮ้ย
หัดพูดดีๆกับลุงหน่อยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปพูดอย่างนั้นกับลุงทำไม ไปข้างนอกไป
จะไปเล่นไพ่กับลุงไหม
ลุงครับวันนี้มีอะไรให้ทำไหมครับ
เฮ้ย ขอพี่ดูไปเล่นแบบคือว่า
สีชมพูใช่ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้ไปทำอะไรเนี่ย
แต่ว่าของผมไปเล่นสีเขียว
หรือว่าจะไปปลูกผักดี
เขียวชัดจอเจนเลย
แกไปทำอะไรก็ได้ไป
ครับครับครับเดี๋ยวบอกคู่แฝดด้วยเฮ้ยดิวลุงบอกให้ไปทำอะไรก็ได้ไป
เฮ้ยเราไปทำอะไรดีอ่ะเฮ้ยขอโทษ
ไป จับม้าปะ
ฮะ
จับม้า
ไปหาแถวนี้แหละ ยูฮู ออกผจญภัย เฮ้ยหลานไปยังไง
ผมยังครับ
ผมก็มาอยู่หน้าประตูครับดัก ภาคเสียงโคตรเหมือนนะไม่เหมือนนะพี่ ครับตอนนี้ก็มีบ่อน้ำแล้วผมก็ตกลงไปแต่ผมก็ขึ้นได้เหมือนเดิมเอา เฮ้ย
ดิวทำอะไรอยู่
ผมตกน้ำช่วยผมด้วยตำรวจ CAP 1
เออ เดี๋ยว
อะไรอะครับ เฮ้ยหลานบอกให้ไปทำอะไรก็ไปดิ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไป
โอ้ยเดี๋ยวก็ตีนยัดปากเลยอะ
เดี๋ยวไปครับลุงเดี๋ยวผมฆ่าลุงนั่นนี่
ลุงครับใจร้อนไปไหนครับ ตอนนี้ก็ฝนตกคุณก็เอ้ยลุงก็อยู่บ้าน
เดี๋ยว ฝนไม่ตกนะคนเดียว
ลุงเข้าใจ
ฝนตกไม่ตกนะคนเดียว
ไม่ตกบ้าอะไรหรอ
ดูของเขา
แต่ผมได้ยินเสียงนะ
ผมก็ได้ยินเสียง
จากโทรศัพท์ผมเลย
ใช่ โทรศัพท์คนฝนตกเดี๋ยวผมปรับให้มั้ง
พอปรับของคุณไม่เอ้ย
โทษที
โอ้ ไก่แจ้ ว่าไง
ปิดยัง
ยังไม่ปิดเลยเนี่ย ในร้านทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
คือว่าปิดโหมดฝนอยู่ครับ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับลุงไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ลุงครับ เป่ายิงฉุบกันไหมครับก่อน
เดี๋ยวเขาเจอมาแล้ว
ไหนวะ อ๋อเสกมาใช่ไหมมึง
เปล่า
เฮ้ยเจอมาสองตัวเลย
เขาเอามาตัวตรงนั้นนะ
พี่มันอยู่มีที่ขี่นะเดี๋ยวเอาที่โกงมาด้วยเดี๋ยวค่ะ
เขาให้ข้าวก่อน เขาเอามีที่ขี่แล้วสองอัน
เอามาให้กูเดียวนึง
เดี๋ยวเขาให้อาหารมาก่อน
เออเนาะเดี๋ยวก็เอาอาหารมาก่อน
เฮ้ยเขาให้ทั้งสองตัวเลย มา คุณลุงเฮ้พวกแกทำอะไรกันจะมาอยู่ครับ ลุงก็จุ้นจังเลย นะเดียว โอ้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 เออเดียว
พี่จับได้เหรอ
จับได้แล้วเว้ย
กูได้แล้วเว้ย
เดี๋ยวมีได้อ่านยัง
ยังเดี๋ยวกูค่ะเดี๋ยวกูโกงเองก็ได้
อ่ะ เดี๋ยว
เอามา
ไปละมึงลงเลย
มานี่ เดี๋ยวเอาไปอวดลุงก่อนเลยกว่าเอาเข้าบ้านไปอวดลุงเลย เดี๋ยวไปอวดลุงก่อน
ทำไมคลิกตัวมาไม่ได้
ลุงครับผมจับม้าได้แล้วครับ ดีมาก แต่ว่าม้าผมมันเข้าบ้านไม่ได้
เออลุง มาผมใส่อ่านไม่ได้
คุณครับผมว่าคุณมาขี่ม้าผมดีกว่าครับ
โอเค
คุณก็กดเข้าไปในตรงของครับ
ผมกดไม่มีอะไรให้กดเลย
เรียกว่า ไม่พี่ไม่ไป
คุณดูครับ
อะไรครับ
แลกม้ากันครับ
อะไรครับ มาครับ
คุณมาใส่อันให้ผมที
คุณทิ้งอานมาให้ผมนะครับ คุณไปดูแลม้าคุณนะครับ มานี่ไอ้หนู
ผมเอาม้าตัวเดิมไปก่อนคุณสั่งให้ผมดีกว่า
คุณครับม้าคุณเลือดเยอะมากเลยครับ คุณ
ก็ใช่ไง
อะ
ใส่ได้ยัง
ใส่แล้วครับ
โอเคขึ้นแล้วครับ
นะตอนนี้เราก็จะสร้างคอกนะครับเดี๋ยวผมเสกเชือกมาให้ก่อนนะครับ
ไม่ต้องเสียครับ
ทำไมครับ
ออกไปในบ้านเลยครับ
มันไปไม่ได้ครับ
เดี๋ยวครับ
จริงนะครับ ลองเข้าไปดูครับ ก็เสียงพ่อผมนี่ครับ
โอเคเขารู้แล้วทำไงดี
ทำไงครับคุณยศ ถ้าปล่อย
เดี๋ยวมานะ
อะไรเหรอครับ เดี๋ยวผมดูแลให้ครับ เดี๋ยวยกอาหารก่อน
ลุงเรียกกันนะ
มานี่มานี่หนู อ๋อ รู้แล้ว มัน KRK ครั้งแรกเลย แต่ว่า KRK ครั้งแรกไม่ได้ทำเหมือนแน่
เฮ้ยดิวลุงเรียก
เรียกเลยครับ
เรียกดิวอะ
อ๋อ ได้เลย ไอ้หลาน อะไรอะครับ อ้าวลุงดิ ลุงพูดกับผมได้ไงเนี่ย คือว่าลุงมีพลังจิตนะ
What the hell มีผี คุณลุงมีพลังจิตตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ ตั้งแต่หลานยังเป็นทารกอยู่อะ
เออ แล้วลุงเจอเราได้ไง
คือว่า แม่ของแกกับพ่อของแกเกิดอุบัติเหตุโดนรถชน ก็เลยให้ลุงนี่แหละเลี้ย
จริงดิ จริงดิ
งแก
จริงดิ
จริงดิ
เฮ้ยเดี๋ยว เรามีสองคนนะแล้วลุงจะเลี้ยงไงอาหารก็ยังไม่มีเลย
มีอยู่ข้าวตอนนี้เหลือ59แล้ว
เออเดี๋ยวคนละข้อกม้าเลย
อยู่ด้วยกันนี่แหละ
เออจะลงม้ากัน เออรู้ละวิธีอันนั้น เดี๋ยว
ฮะ
เลือดม้าเลือดใครเยอะกว่ากัน ก็แค่นั้นน่ะ
มาพี่
นั่นแหละก็แยกง่ายๆให้ลุงเรียกวะ
ไม่ต้อง
เฮ้ยเดิน
หลานเข้ามาเร็วเดี๋ยวก็เป็นไข้
เออ ผมไม่เห็นมีฝนตกที่ไหนเลย
อ๋อคือว่า
โอ้จะมืดแล้วจะมืดแล้ว
เอ้ยหลานไปนอนกันไหม ลุงครับลุงกินข้าวหรือยังไม่เป็นไรวันนี้ลุงอดได้ลุงไม่หิว ลุงครับ ว่า ในที่ผสมยามีอะไรไหมไม่หรอกหลานผมไม่เชื่อ อ๋อไม่มีจริงด้วย ทะลึ่งนะเนี่ยเราเนี่ย คือว่าตอนนี้ยังนอนไม่ได้ คุณลุงซันนี่ครับ ว่า ลุงทำไมถึงเก็บ
เย่เจแอปเปิลว่ะ
คุณโอ๊ตมาเลี้ยงได้ครับ เอาก็ข้าบอกไปแล้วไง แล้วแกก็เป็นเพื่อนของเขาใช่ไหมใช่ครับ ผมมาจากกรุงเทพครับ
เออ เดี๋ยว อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก What the hell
เออครับ แต่อยู่คนละบ้าน เออใช่
นอนก่อนละ
ตอนนั้นลุงจำได้นะว่าแกมาขอตังค์นะคะมาขอตังค์ลุงไปซื้อขนม5 บาท เออครับ คืนให้ลุงยัง คืนแล้วครับ คืนให้ใคร คืนให้ลูกสาวลุงครับ ใครคืนวะ เอ้ย นอนด้วยดิ
เฮ้ย
อะไร ไหนอะไร
โอ้ยเช้าแล้วเหรอเช้าแล้วเหรอ
ลุงครับ เออว่า มีอะไรกินไหมครับ
เฮ้ยเจอแอปเปิลว่ะ
ดูในกล่อง อ๋อแอปเปิล
โอ้ย
แต่ผมยังไม่หิวครับลุง
ไม่หิวเหมือนกันครับแต่ผมเอาไปเผื่อ
เฮ้ยไปดูม้ากันไหมเอาฝนยังตกไม่หยุดอีก
เอ้าเฉพาะคนโยบักแล้วมั้ง เฮ้ย
เออกลับไปเลยเฮ้ย โอ้โห เกือบตกคลองน้ำ
เลยครับ
ไปดูม้าเราก่อนเฮ้ยม้า
ไปดูเลยเดียว
อะจะให้กินข้าว อะ